ครับสวัสดีครับวันนี้ผมโอชนะจนจะมาพูดคุยเรื่องราววัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับอันนี้นี่ก็เพิ่งแกะกล่องไปนะครับเป็น เหรียญสแตมป์นะครับหรือว่าเหรียญพลิกแผ่นดินนั่นเองเหรียญสุริยันจันทรานะครับหลายๆท่านก็เรียกแบบนี้นะครับเป็นเนื้อเงิน นะครับหมายเลขหกสิบเก้านะครับเป็นรูปหลวงปู่เนี่ยหันข้างแล้วก็ ลักษณะเนี่ยเป็นเหรียญสแตมป์นะครับซึ่งเหรียญสแตมป์เนี่ยก็ครูบาอาจารย์ในหลายท่านเนี่ย มีการจัดสร้างอย่างหลวงพ่อรวยหลวงปู่คูณนะครับจัดสร้างเหรียญสแตมป์ทั้งสิ้น นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับจริงๆเหรียญรุ่นนี้เนี่ย จะมีด้านหน้าด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นพระอาจารย์สุริยันวัดวังน้ำเย็น นะครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ ลักษณะเนี่ยจะเป็นลักษณะของหลวงปู่กำลังหันข้างนะครับ บริเวณด้านบนเนี่ยมี ราหูนะครับเป็นเหรียญที่ผมชอบอีกเหรียญหนึ่งนะครับเพราะว่า เป็นเหรียญที่ได้บูชาทั้งหลวงปู่แล้วก็บูชาราหูด้วยซึ่งราหูเนี่ย เชื่อกันว่าถ้าบูชาราหูจะทำให้ดวงเนี่ยไม่มีวันตกต่ำนะครับค้ำหนุนดวงชะตา เรียกได้ว่า บูชาทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันเลย นะครับ เหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่มีลวดลายและรายละเอียดต่างๆเนี่ยค่อนข้างมากนะครับต้องดูนะครับยิ่งดูเนี่ยจะยิ่งพบ นะครับรายละเอียดต่างๆมากมายนะครับ อย่างบริเวณนะครับข้างๆราหูนะครับ นี่นะครับข้างๆราหูตรงนี้เนี่ยมีคำว่า จันทาปมุจจสุนะครับซึ่งเป็นพระคาถาบูชาราหู เป็นคาถาบูชาพระจันทร์นั่นเอง นะครับอันนี้เนี่ยเป็นเลขรันนัมเบอร์หกสิบเก้านะครับเป็นเลขมงคล แล้วก็มี ยันนะครับหนึ่งยัน ตรงนี้นะครับผมก็วันนี้ ไม่ทราบว่าเอากล้องไปวางไว้ไหนนะครับส่องไม่ได้ก็เลย ยังไม่ทราบว่าเป็นยันอะไรนะครับแล้วก็มีโค้ดสอรอเอ่อมีโค้ดสอสลา ด้านล่างเนี่ยเป็นหลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทนะครับแล้วก็มีคำว่าพลิกแผ่นดิน หลวงปู่เนี่ยถือว่าเป็นบูรพาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับเอาใน ภาคอีสานเนี่ยผมบอกว่าต้องบอกว่าหาคนนะครับ หาครูบาอาจารย์ที่ จะเป็นเหมือนอย่างหลวงปู่พระมหาศิลาเนี่ยได้เนี่ย น้อยมากๆนะครับเรียกว่านับองค์ได้น้อยมากๆเพราะว่าใน ภูมิธรรมของหลวงปู่และภูมิความรู้ในด้านปริยัติและการปฏิบัติเนี่ย หลวงปู่ท่านเนี่ยความรู้เยอะมากๆนะครับ อย่างสังเกตดูนะครับในภูมิธรรมเนี่ย ภูมิบาในวิชาบาลีในวิชาอภิธรรมมูลกระจายต่างๆเนี่ยหลวงปู่เนี่ยแตกฉานหมดนะครับเพราะฉะนั้นในการใช้ อักขระคาถาอาคมในการกำกับเหรียญเนี่ยท่านจะใช้พระคาถาเนี่ย ตรงประเด็นตรงจุดเลยนะครับ พระคาถาบางพระคาถาเนี่ยท่านคัดลอกออกมาจาก ธรรมบทออกมาจากพระอภิธรรมต่างๆซึ่ง หาหลายๆท่านที่ทำได้อย่างหลวงปู่พระมหาศิลาเนี่ยยากมากๆเลย นะครับ แล้วก็ด้านความรู้ความจำความชาญฉลาดของท่านเนี่ยบอกได้ตามตรงว่า ถือว่าเป็นเหมือนอัจฉริยะบุคคลท่านหนึ่งนะครับสังเกตดูนะครับวันพระใหญ่วันอะไรเนี่ย ท่านลองนึกภาพของ หลวงปู่หลวงตานะครับอายุเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดเนี่ยสามารถท่องปฏิโมกข์ได้ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นเรื่อง ที่หาได้น้อยคนนะครับที่จะทำได้เพราะว่าบทสวดปฏิโมกข์เนี่ยเป็นบทสวดที่รวมเอา ข้อศึกษาและข้อปฏิบัติข้อห้ามของพระภิกษุสามเณรนะครับรวมถึงอุบาสกอุบาสิกา นะครับภิกษุภิกษุณีต่างๆเนี่ยรวบรวมไว้ในนั้นซึ่งบทเนี่ย สวดเนี่ย เป็นบทที่ยาวมากๆนะครับหาน้อยคนที่จะสวดได้จบครบ ซึ่งต้องใช้ความเพียรต้องใช้ ความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ รายการนี้เนี่ยเป็นรายการพิเศษนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังเรียบ แล้วก็ มีความพิเศษก็คือมีรอยจานของหลวงปู่นะครับเป็นจาน นะครับทั่วเหรียญเลยนะครับ จานยันคมๆนะครับจานเต็มสูตรเลยนะครับ อัดพลังแบบเต็มที่เลยนะครับเป็นเนื้อเงิน นะครับเหรียญนี้ ด้านหลังถ้าเป็นหลังเรียบเนี่ยก็จะได้ความคลาสสิกเหมือนเหรียญยุคเก่าๆนะครับ ดูมีความเข้มขลัง มาในเลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะครับเหรียญนี้ นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องก็ต้องขอจบคลิปไปด้วยเหรียญ พลิกแผ่นดินของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับเป็นเหรียญสแตมป์ มีลวดลายต่างๆเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับสวัสดีครับ